ว่าพี่หนิงจะ ชวนมากินข้าวด้วย แต่ทุกคนเชื่อไหมว่า นี่คือความเป็นจริงสัจธรรมของชีวิตจริงๆนะ คนอยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้นะ จริงๆคนอยู่ใกล้จริงๆเนี่ยแทบจะไม่ได้คุยกันเลยแทบจะไม่ได้มาหากันเลยทั้งที่อยู่ตรงนี้เอง อืมเนี่ยเอานี่คือเรื่องจริงนะ คนอยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้ได้คุยกันบ่อย มีคนทำให้กินใช่ไหม ดีละ อยู่ไกลเหมือนอยู่ใกล้ คำโบราณพูดใช้ได้หมดเลย อยู่ใกล้เหมือนอยู่ไกล จริงเขาพูดอยู่ไกลสุดขอบฟ้าเขาเขียวก็เหมือนอยู่ หอแห่งเดียวร่วมห้องนี่มันจริงนะ ถ้าคนเราอ่ะมีใจให้กันอ่ะรักกันเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยเหมือนจะอยู่ไกลแค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะให้เราห่างห่างเหินกันได้ บางคน อยู่ใกล้ เหมือนไม่มีความหมายอะไร พี่หนิงอ่ะต้มขนมจีนใหม่ๆมันเลยอร่อยน้องบอกแอด เพราะพี่หนิงชอบเต้นไอ้ต้มอ่ะต้มขนมจีนให้มันเป็นเส้นแบบเนี้ย ต้มแล้วก็แช่น้ำอุ่นไว้ ทำให้มันเส้นมันติดกันอ่ะ พี่หนิงกับป้า อยู่กันเพราะความเข้าใจกันไม่ว่าเหตุไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบอกกันคุยกันแล้วว่าจะไม่ทิ้งกัน จะไม่ทอดทิ้งกัน แล้วแกก็บอกว่าสิ่งที่พี่หนิง อยากได้ที่สุดในชีวิตอ่ะ คืออยากได้ลูกกับหลานมาอยู่ด้วยที่อเมริกา แกบอกว่า แกจะทำให้ได้ แกจะทำให้พี่หนิงยิ้ม ยิ้มเต็มหน้าให้ได้แกบอก โอ้ไม่อยากพูดเรื่องเศร้า เวลากินไม่พูดดีกว่า ทุกวันเนี้ย พี่หนิงก็ไม่หลอกตัวเองนะ พี่หนิงไม่ได้มีความสุขอะไรนะ เพราะว่า ลูกไม่ได้อยู่ด้วย อยากอยู่กับลูกกับหลาน อืม มามา พี่ทำท่าทำทางให้เพื่อนเพื่อนหิวด้วยนะเนี่ย มาเลย ลองมากินจ้ะ พี่หนิงยังไม่เขินกินเลย กินต่อหน้ากล้องเนี่ย เพื่อนๆมาเลยนะ คนรู้ไหม ชีวิตจริงพี่หนิงเรียบร้อยค่ะ กินแบบนี้ไม่เคยเป็นไม่เป็นหรอกค่ะ นี่การแสดงค่ะ <laughs> น้องงงเลย นี่คือการแสดงนะคะ ปกติพี่หนิงเรียบร้อยอะ <laughs> เสียงสองก็ <laughs> ปกติพี่หนิงเรียบร้อยมากเลยนะ อืม <laughs> นี่สบายขำใหญ่เลย เดี๋ยวนี้ป้าแจ็คชินแล้ว ชินกับการเห็นพี่หนิงกินข้าว ด้วยกันกับแกแล้วแบบ อือหือ อร่อยมาก ซีดซาด <laughs> แสบแห้งเลยจ้ะ อืมครับผมอืม ขอบคุณค่ะ